ครับผม 16 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เราชั่งน้ำหนักดอกเห็ดนะครับ จากก้อนขี้เลื่อย แล้วก็จากก้อนฟางนะครับ ก้อนขี้เลื่อย 9 ขีด ก้อนฟางประมาณ 2 กิโลนะครับ เพื่อที่จะเก็บข้อมูลนะครับ ปกติขี้เลื่อยเขาจะออกได้นานนะครับ แต่ว่าเราก็มาดูว่าน้ำหนักสุทธิระหว่างฟางนะครับ กับขี้เลื่อยจะได้เท่าไหร่ หน้าแรกนะครับ หน้าแรกวันที่ 16 ที่ผ่านมานะครับ 16 สิงหาเราได้ 40 กรัมนะครับ อันนี้เรามาร์กไว้ เดี๋ยวจะได้ไม่ไปหลงกับก้อนหิน <laughs> นะครับ นะ อันนี้เราก็มาร์กไว้เนี่ยได้ 140 นะครับ อันนี้เป็นหน้าที่สองนะครับ หน้าแรกได้ 140 กรัม อันนี้หน้าแรกได้ 40 แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ออกนะครับ ต้องรอดูอีกสัก 2-3 วันนะครับ แต่ว่าอันนี้มันออกก่อนนะครับ ฟางเขาจะออกเร็วกว่านะครับ หน้าที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชั่งดูเพื่อเก็บข้อมูลหน้าที่สองของก้อนฟางนะครับ หน้าแรกได้ 140 เนาะนะครับ หน้าที่สองจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าของส่วนก้อนขี้เลื่อยก็ต้องรอให้เขาออกแล้วค่อยมาเช็คน้ำหนักนะครับ ครับ ตะแกรงเหล็กเราหนัก 150 กรัมนะครับ คงได้ไม่ น่าจะขีดกว่าเหมือนกันนะครับ หน้าที่สองนะครับ น่าจะน้อยกว่าหน้าแรกนิดนึง <laughs> นะครับ เดี๋ยวก็เอามารวมกันนะครับ มาดูได้เท่าไหร่ครับ โอ้ ได้ 240 กรัมนะครับ 240 กรัม หักออก 150 นะครับ ก็ได้ประมาณ 90 กรัมนะครับ 90 กรัมบวกกับ 140 ก็จะได้ 230 นะครับ สองหน้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ